สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิว วิธีการ เก็บเหรียญนะครับ สะสมเหรียญสะสมนะครับ ที่เก็บเหรียญสะสมนะครับ ด้วยการใช้ กระดาษนะครับ เป็นกระดาษ พลาสติกนะครับ อันนี้เป็น ที่ผมใส่ไปแล้วนะครับ เป็นเหรียญสิบเหรียญหนึ่งบาทเหรียญห้าสิบสตางค์เหรียญห้าบาทนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะลอง มาทำให้เพื่อนๆได้ ดู เหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นกล่องที่ผมใช้นะครับ เป็น กระดาษตัวนี้นะครับ เรามา ลอง ใส่เหรียญสิบบาทนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ ผมจะใช้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณ ยี่สิบเก้านะครับ มิลลิเมตรนะครับ อันนี้เป็นเหรียญสิบนะครับ เราก็ ทำการ พับนะครับ นะครับพับเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ใส่เหรียญตรงกลางให้ สม่ำเสมอกันนะครับให้ตรง เราจะทำการแม็กนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เหรียญสิบผม แม็กอยู่ตรง มุมนะครับสี่มุมนะครับเหรียญห้าบาทนะครับ ด้านนอกนะครับและนี่ด้านในครับ พับ เข้าเลยนะครับ ใส่เหรียญนะครับ ตั้ง ให้ตรงครับให้ หัว ข้างบนข้างล่างให้ เสมอกันเลยนะครับให้ตรงกันเลย ให้มัน สวยๆนะครับ อันนี้เป็นเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้า แม็ก ตรงมุมนะครับ หรือว่าจะแม็กตรงกลางก็ได้นะครับ อยู่ที่ ความชอบของเรานะครับ ก็จะประมาณนี้เสร็จ ก็จะประมาณนี้ เหรียญ สองบาทกับเหรียญหนึ่งบาทผมใช้ ขนาดเท่ากันเลยนะครับ ขยับนะครับพอเราแมทแล้วมันจะขยับ เราก็ใช้ ก็จะประมาณนี้นะครับเราจะลองเหรียญหนึ่งบาทอีกสักเหรียญนะครับ หนึ่งบาทผมจะ ใช้แม็กตรงกลางนะครับ เพื่อให้ แน่นๆนะครับไม่ขยับ โดยเหรียญจะไม่ขยับนะครับให้ เสร็จนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ผมใช้กระดาษ ย่อนี้นะครับ ไปสั่งซื้อกันได้นะครับที่ Lazada Shopee ก็น่าจะมีขายอยู่นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง ที่เราทำไปเมื่อกี้นะครับ เหรียญ ห้าสิบสตางค์ก็มีนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับกดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับดินคอย Channel นะครับ สวัสดีครับ